Killer ที่โคตรโหดโคตรอันตรายเล่นกี่ครั้งเล่นยังไงก็สนุกนั่นก็คือเจ้า The Clown นะครับคือหลายๆคนถามผมว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่เล่นเฟดดี้เลยทำไมมันไม่มีคนเล่นเลยคือไม่ใช่แค่พี่ไม่เล่นคนอื่นก็ไม่เล่นกด rank เนี่ย100เกมเจอแค่เกมเดียวนะครับอัตราการเจอแค่ 1% เท่านั้นนะฮะเฟดดี้ก็คือตัวมันค่อนข้างอ่อนครับเฟดดี้อ่ะคือเวลาที่เราวางหลุมใช่ไหมเราต้องรอให้เซอร์เข้าไปอยู่ในฝันก่อนพอเซอร์เข้าไปอยู่ในฝันปุ๊บเราวางหลุมถึงเซอร์มันจะเหยียบหลุมแล้วติด slow ซึ่งทำไมเราไม่เล่น The Clown ไปเลยล่ะใช่ไหม The Clown เนี่ยไม่ต้องรอให้เซอร์เข้าฝันคือเจอเซอร์ตรงไหนปาขวดใส่เซอร์ก็วิ่ง slow แล้วครับนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมคนมันไม่เล่นเฟดดี้กันนะครับคือแต่ว่าเฟดดี้มันก็มีข้อดีก็คือมันสามารถ warp ไปที่เครื่องได้แต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ warp ไปที่เครื่องอ่ะบางครั้งถ้าเกิดเรา warp ไปผิดเครื่องเนี่ยเรียบร้อยครับผมแตกเลยครับ warp ไปผิดเครื่องเซอร์นี่แบบ ปั่นไฟพังปั่นไฟยับยุยี่เลยคือมันก็ต้องเอา perk ที่มันอ่านออร่าเซอร์ไปด้วยใช่ไหมแบบว่าอ่านออร่าอาจจะเป็นบาร์บีคิวอะไรเงี้ยมันทำให้แบบมันจะเอา perk ไล่ล่าตึงๆไปมันต้องเอา perk แบบอ่านออร่าเซอร์ไปฉะนั้นเนี่ยผมว่า The Clown เนี่ยตอบโจทย์มากสำหรับว่าทำไมเราไม่เล่นเฟดดี้เรามาเล่นตัวนี้แทนครับ The Clown ก็ add-on ที่ผมเอาไปเนี่ยผมเอาอีเทอร์ไปครับระยะติดพิษเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอีก1วิแล้วก็เวลาที่เขาโดนขวดของเราเนี่ยมันจะทำให้เขาติดสถานะโทษจากการ ถูกกีดขวางก็จะเพิ่มขึ้นอีก 4% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ set perk เนี่ยผมชอบ set perk นี้เป็นพิเศษนะจริงๆใครที่เคยดูคลิป The Clown คลิปก่อนไปเนี่ยก็จะเอา set perk นี้ไปเลยนะครับส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆแล้วคือ The Clown อ่ะมันก็มีข้อดีตรงที่มันแบบมันไล่ล่าโหดมากนะตัวมันแบบไล่ล่าโหดอ่ะยิ่งเราเอา set perk นี้ไปมันยิ่งโหดมากๆครับเอามาหิดฉับไวกับไอ้ Save the Best เนี่ย Save the Best เนี่ยเวลาที่เราตีคนที่ไม่ใช่เหยื่อมันจะเช็ดเลือดไวขึ้นเรื่อยๆนะเก็บได้8 stack นั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดเราตีเซอร์เจ็บปั๊บเนี่ยเซอร์จะติดสถานะนี้ครับการสลายตัว perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเราตีเซอร์เจ็บปุ๊บ perk นี้จะทำงานทันทีครับถ้าเซอร์ล้มไม้แล้วเซอร์ไปสไลด์ไม้แผ่นไหนก็ช่างนะไม้แผ่นนั้นจะแตกทันทีโดยที่เราไม่ต้องกระทืบครับทำให้เราไล่ล่าได้แบบต่อเนื่องครับผมแล้วก็เวลาที่เราตีเซอร์เจ็บปั๊บตัวเราจะติดสถานะเหมือนได้แมงมุมมาตัวหนึ่งนะครับ perk เอเลี่ยนนั่นเองนะครับอำมหิตฉับไวนะทำให้การไล่ล่าเราต่อเนื่องมากขึ้น flow มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ถ่วงเครื่องเนี่ยผมว่าจำเป็นต้องมีครับถ่วงเครื่องนี่ก็คือกระทืบแรงครับเวลาที่เราแขวนเซอร์เสร็จเนี่ยมันจะนับเวลาถอยหลัง 45 วิเราต้องไปกระทืบเครื่องนะครับถ้าเกิดเรากระทืบเครื่องปุ๊บเนี่ยเครื่องจะลดทันที 20% จากความคืบหน้าทั้งหมดของมันนั่นเองนะครับผมเป็นไงครับผมแค่ set perk นี่ก็ตึงแล้วไปดูกันดีกว่าในเกมว่าจะตึงแค่ไหนนะครับเซอร์จะจุกตึงไหมจะรอดจากน้ำมือของผมได้หรือเปล่าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go ที่พักตากอากาศเขาอมอนโอเค ด่านนี้ผมว่าชิวๆนะ ชิวๆเฮ้ยผมว่าผมเจอเลยนะเกิดมาเมื่อกี้มันเห็นเลยนะ มีครับวิ่งไปบ้านเล็กเลยเมื่อกี้เห็นเลย ใครอะ โอเค ปลาลอดช่องสิงคโปร์ ปลาดักหน้าตึงๆ เม็ก พับเลย มันไม่ทันมันไม่ทันออกขวาครับ ออกขวาเราเดินดักแต่มันหน้าต่างปิดอยู่อะดิ โอเค อาจจะตีให้เจ็บไว้ก่อนดีกว่านะครับเราไปไล่คนที่อยู่ตรงนี้ดีกว่าเมื่อกี้เห็นปั่นเครื่องระเบิด ตรงเนี้ย สวัสดี ออกซ้ายซ้ายผ่านตลอด ดีไม่ผ่านตลาด ตี save base สวยครับโอเคไล่คนนี้ได้ save base แล้วเมื่อกี้เราไปไล่เมคครับไล่เมคมันไม่ได้ save base นะ สวย save base 2ขั้นตึงๆถือว่าโอเคเลยครับ เราแขวนตรงนี้เดี๋ยวเราไปกระทืบเครื่องนั้นครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยได้เยอะมากนะเมื่อกี้ เมค ปั่นต่อด้วยเหรอน้องเอด้าเอาปั่นเครื่องระเบิดอีกเอาพัง พังหมด ใส่ระเบิดเปล่า กระทืบเครื่องแรงไปก่อนนะครับ เอ้ยเหมือนมีคนอยู่ข้างบนหัวตรงนั้น โอเคเห็นละ เป็นไงผมย้อยๆเข้าไปเมื่อกี้ เหมือนเห็นเอด้าอีกคนหนึ่งนะครับ โอเค ยังไงเอด้า ยังง่ายเอได เอ้าวิ่งช้าด้วย โอเคน่าจะได้ตีเอด้าฟรีแน่นอนนะครับผม สวยๆ เฮ้ย โหคมเลยตานี้ แล้วผมเอาลงห้องวีได้คือสบายเลยนะคุมได้2เครื่องเลยอะเครื่องนี้ก็ได้เยอะเครื่องบ้านใหญ่ก็ปั่นได้เยอะอ้าวทีนี้เซอร์ก็ว้าวุ่นเลยครับทีนี้ผมบอกให้ ขอมาดูหน่อยตรงนั้นระเบิดอะไรอะ พับเลยเหรอ เม็ก เดี๋ยวมีคนไปช่วยแล้วครับ ไม่ยังไงผมซัดเลย ซัดเลยแบบไม่เคยแคร์สื่อ แล้ววิ่งไวครับติดสถานะวิ่งไวสุดๆฮึบ โบ๊ะคม ตึง เขย่าขวดก่อน ชงก่อน เหมือนมีคนอยู่บนหัวเลยฮะ น่าจะอยู่ไกลอยู่นะ นี่ทะลุ โอเค ทีนี้ แขวนห้องวีต่อ <laughs> อุ้ย save base ขั้น6แล้วครับ save base ขั้น6แล้วก็ เซอร์ยังปั่นไม่ได้เลยแล้วเราแขวนเป็นว่าเล่นเลย โอ้โห คือผมบอกเลยว่า รูปเกมมันแบบแทบจะเทมาทางเรา 100% ละ เมื่อกี้เห็นนะครับ กระทืบแรง โดนเฮ้ยอะไรอะเกม เมื่อกี้คือผมกดตีคมๆเลยนะ ทำไมมันหยุดตีวะมันไปแบบเป็นการคลิกตีแบบสั้นๆเฉยเลย ทำไมอะ ทำไมอะ เกม มันเกิดอะไรอะ คนนี้เขาวิ่งเก็บลายดีมากครับผมหาจังหวะปาขวดไม่ค่อยได้เลย โดน ฉีก แล้วผมกลับมาเฝ้าไง เขาไม่เรียกเฝ้าเขาเรียกว่าเซอร์กลัวเซอร์เหงาเลยอยู่เป็นเพื่อน ใครเอ่ยนี่ไงแล้วผมซัดเลย เมกเหรอมานี่ดิ มานี่ดิเมก มานี่ดิมานี่ดิ ห้าวเหลือเกิน โดนไปกล่องหนึ่งเครื่องชิวๆ หนึ่งเครื่องเรื่องปกติของประตูของคนทั่วไปนะ แล้วผมลากลงห้องวีอย่างเดียวครับคือถ้าเกิดเซอร์มาช่วยเพื่อนนะผมบอกเลยล้มแทนครับ คือช่วยยากมากอะต้องเปลี่ยนเป็นล้มแทนเท่านั้นอะ คือทำเลเรามันดีจัดๆไงตอนนี้ แล้วเราชงแป๊บนึงเขย่าขวดนม เครื่องนี้ยังระเบิดอยู่นะ ไม่มีคนปั่นต่องั้นเรากระทืบเครื่องนี้เลยละกัน เฮ้ย เอาดี เอด้าเหรอเอด้าเหรอ ล้มไปก่อน เอด้านี่เหยื่อรายถัดไปผมบอกให้ โอเค สไลด์ไม้แตกนะครับฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะ ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับเรายัดเข้าไปได้เลย นี่แหละความเก่งครับ ความเก่งของตัวตลก ตัวตลกแต่ไม่ตลอดโดนพี่ซัดจอดแล้วน้องสลบ อยู่ห้องวีทั้งวันทั้งคืนเซอร์ไม่ต้องขึ้นไปครับ ผูกพันกันอยู่ห้องวีนี่แหละ คือแบบเซอร์มันจะช่วยยังไงวะเนี่ย ผมว่ายากมากเลยนะ ไปไหนแล้วเม็ก มันคานไปไหนแล้วอะ เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวลงไปแล้วเหรอใครวะน่ะ มีลุกเองเหรอ ขอเก็บ save best ขอเก็บ save best หน่อย นี่ไง แล้วผมเน้นได้เลยไม่ต้องห่วง ขออนุญาตซ้ำเมื่อกี้น่าจะเป็นเม็กที่ลงไปช่วยนะ ไม่มีด้วยแทงลงแทงหลัง เอาไงเพื่อนเม็ก ลงมาช่วยได้นะถ้ามันจำเป็นอะ แล้วประเด็นคือเม็กคนไหนวะเนี่ยมันมีเม็ก2เม็ก แล้วออกจากเกมไปก่อน1คนนะจริงๆคือผมอยากไปตีคนแต่ว่ามันไม่อยากผมไม่อยากเสีย save best ไง save the best for last perk ที่ตึงที่สุด ใน meta นี้ยังเล่นได้อยู่เสมอนะ โอเคผมจะคุม3เครื่องนี้นะฮะ ชงนมก่อน มัน warp เข้าไปใน portal แล้วครับ หาไม่เจอ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี ตอนนี้เซอร์อยู่ใน portal 1คนเฮ้ย โอเคเอ้ยไอ้เม็กคนนี้ ไอ้เม็กตัวนี้มันขาแมงมุมมาดิ ใช่ปะ เฮ้ยไม่ใช่ครับคนนี้ไม่ใช่ขาแมงมุม งั้นเราไล่คนนี้เลยละกัน ของพี่น้องอย่ามาเก็บของพี่มันมาบัฟวิ่งไวของผมไง ไม่ได้หนาไม่ได้หนา คม คม Vertical Tech เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามี Balance Landing วิ่งเร็วสุดๆอ่ะ เอาดีๆปาดักคมคม ปาดักคมคม ปาดักคมคม โอ้ยโอ้โหเชิงหนาเชิงถือว่าตึง ไอ้ซาลีน่ามันหายไปเลยวะน้องๆมันหายไปไหนวะเนี่ย โหไม้เยอะจังอะ แล้วผมเดินเก็บบัตรลัดตึงๆ เฮ้ยโหโดดไวมาก ต้องทืบแล้ววะ ไม่ได้ละ ไม่บ้านตรงนี้มีคนปั่นนะเนี่ย ได้เข้าไปข้างในเลยครับน้องเดี๋ยวพี่ตามไปติดๆพี่ตามมาติดๆ มันจะไปเข้าประตูนู้นเหรอ โอ้โหไม่ทัน โอ้เหลือเชื่อ ออกตามมาแล้วสโล ไปตึงเลยไงเราไปตึงเลยไงไปตึงเลยไง ไปจุกตึงซะแล้วไง พอเพื่อนมันตึงปุ๊บมันเริ่มตึงตามเพื่อนมันเฮ้ยใครปั่นอ่ะตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกมาจุกไม่ใช่เนียน แล้วเนียนเลยเหรอเอาดีๆ เฮ้ย เอาดีๆมีตัวตนมะเนี่ย มานี่มานี่มันข้ามหน้าต่างเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันเบาๆครับข้ามหน้าต่าง ก็เลยมั่นใจว่าเขาข้ามหน้าต่างแน่นอนครับ แล้วแขวนสองสยองขวัญเลยจ้างานนี้ มาครับเครื่องสุดท้าย มาช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว เอาหน่อยเร็ว โอเควิ่งกันคนละลายเลย นี่ไงผมมองเห็นครับ ใครจะมองไม่เห็นไม่รู้แต่ผมมองเห็น มันจะมีคนสวนมาช่วยอะดิใช่เปล่า มันสวนมาช่วยตึงๆ ดักหน้าไว้ก่อนเลย มีคนวิ่งออกมา เอาแล้วไง ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิเพื่อน ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ ว้าวุ่นเลยจะใช้ balance จะใช้ balance พี่รู้พี่รู้พี่ตื่นพี่เบิกบาน มุกเก่าๆเพื่อนจะมาใช้ balance ใส่พี่ไม่ได้หนาไม่ได้หนา โอเคผมว่าผมคุมได้อยู่นะโซนเครื่อง3เครื่องเนี่ย ตอนเนี้ยเซอร์เล่นยากละ ชงนมก่อนไม่รู้ว่าบ้านใหญ่หรือเปล่าผมว่าเขาอาจจะปั่นบ้านใหญ่ได้เพราะไม้บ้านใหญ่เยอะครับ แต่มันใช้กันหมดแล้ววะดิ มีรอยเลือดเมื่อกี้ โอเคเข้าประตูวาร์ปไปแล้วหนึ่ง เข้าไปด้วยคนดิ ขอเข้ามาด้วยคนดิ อยู่ตรงกลางได้ปะแลกของอยู่ ไปด้วยคนครับไปด้วยคนครับ ตามเสียงครับพี่เดินตามเสียงครับน้อง พี่เดินตามเสียงล้อสายครับน้อง แล้วคนสุดท้ายเมกผมว่าอยู่เครื่องนั้น เฮ้ยฮิวเหรอ ดูจากการฮิวน่าจะ self-care ครับ คนปกติปุถุชนคนปกติเขาไม่ หายเจ็บได้หลายรอบนะ เฮ้ยแต่เขาหายเจ็บ2รอบเอง ผมว่าอาจจะอยู่แถวบ้านเล็กนะเนี่ย เพราะว่าบ้านใหญ่อะมันยังระเบิดอยู่ครับผมกระทืบแรงเอาไว้ โอเค แสดงว่าน่าจะอยู่แถวบ้านเล็กแหละน่าจะเนียนละนะครับ น่าจะเนียนละ เดี๋ยวผมขอลองมาเช็คฝั่งนี้ก่อน ลองมาเช็คบ้านเล็กก่อน คือเขาไม่ได้เข้าประตูวาร์ปนะครับถ้าเกิดเขาเข้าประตูวาร์ปมันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าไอ้คนเนี้ยมันเข้าประตูวาร์ปไปแล้วอะไรเงี้ย เงียบมาก เงียบเกิน มันได้เซตท่อเกิดไหมโอเคผมแขวนเลยแล้วกันนะ เดินหารอบหนึ่งไม่เจอแขวนเลย โรมิโอ เฮ้ยแต่เขาต่อกรกับผมได้ดีเลยนะตีน่ะ คือแบบว่ามันมาตึงตอนที่ไอ้ เม็กคนแรกมันแบบมันไปจุกตึงไง มันไปจุกตึงมันไปเวจุกตึงใส่ โอเค หาไม่เจอละ ผมว่าเขาน่าจะปล่อยตายแล้วมั้งคิดว่า หรือจะหลอกใช้เขาต่อไปยืนเฝ้าให้เขาดิ้นออกมา ไปเวหลอกใช้ นั่นไงปล่อยตายจริงๆด้วยครับเดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับว่าเราจะหาหลุมเจอก่อนเขาไหม วัดว่าใครจะโชคดีกว่ากัน ไม่มี นี่ไงแล้วผมโชคดีกว่าไง โอเคผมทืบเลยแล้วกันนะครับ ประตูโอ้ยโอ้โหประตูมองจากไกลๆได้นะเนี่ย ประตูตรงนี้กับไกลๆตรงนู้น มีลำแสงบังอยู่นิดหน่อย แต่มองเห็นครับเห็นสองฝั่งเลย เห็นสองฝั่งแต่ตรงประตูเนี่ยเราต้องเดินมาดูนิดนึงนะ โอเคเหมือนจะไม่มี ประตูเราเห็นผมพยายามเพ่งอยู่นะ เราต้องพยายามเพ่งนิดนึง ไอ้เม็กตัวจุก ยังไง จะได้ออกไหม จะได้ออกหรือเปล่า จะเปิดเหรอเปิดเหรอไม่ทันนะไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ มีกุญแจเหรอ มีกุญแจเหรอ เฮ้ย กูแขวนใครเนี่ยมีตัวตนวะเนี่ย เมื่อกี้มันเป็นการดึงหลังจากการที่เขากำลังทำท่าเปิดท่อครับ <laughs> มีตัวตนวะเนี่ย จะมาเปิดธงเปิดท่อไง ผมว่าเขาน่าจะเอาเซตเอาชีวิตรอดมาครับแต่หลุมมันเกิดแย่เกินอะหลุมมันเกิดแบบลายที่แบบ perk มองหลุมน่าจะมีไม่มี perk มองหลุมด้วยอ๋อมีครับมี perk มองหลุมโอ้โหนี่มันเซตเอาตัวรอดเลยนี่ว่าเอาแทงหลังมา self-care มามองไม้มองหลุมแต่ว่าไม่ทันไงมันไม่ทันไงคือหลุมมันอยู่เกิดในลายที่แบบเราเดินไปดู2ประตูเลยอะคือความยากของเมกอะเมกไม่โคตรสวยเลยครับน้องๆเป็นไงปึงไหมครับตัวตลกคือตัวตลกเนี่ยเอาจริงๆส่วนตัวผมว่ามันไล่โหดมากนะคือมันไล่โหดก็จริงแต่ว่าข้อเสียมันก็มีถึงเราจะเอากระทืบแรงไปอ่ะมันก็คุมเครื่องได้ไม่ขนาดนั้นอ่ะมันก็แบบมันก็โซนเครื่องได้ไม่ค่อยโหดอ่ะคือไล่ฆ่าโหดก็จริงแต่เซอร์ก็ปั่นไฟไวนะครับคือตัวที่ไล่ฆ่าเก่งแต่เซอร์ก็เก่งกับมันโดยที่เซอร์ปั่นไฟไวเหมือนกันนะคือตัวเนี้ยผมว่ามันมีวิธีแก้ทางอยู่มันก็ไม่ได้แบบแก้ทางไม่ได้ซะทีเดียวนะก็แก้ทางได้คือจริงๆวิ่งเปไม้ไปเรื่อยๆแหละแต่ว่า Perk ที่เราเอาไว้กันเปไม้ก็มีนะนี่ไง perk นี้ครับถ้าเกิดเราตีเขาเจ็บปุ๊บเนี่ยคือเซอร์มันจะสไลด์ไม้มันจะไม้แตกทันทีครับแต่ว่าไอ้ด่านเนี่ยไอ้ด่านที่เราไปเจอมาเนี่ยด่านที่พักตากอากาศเขาอมอนมันมีไม้ safe เยอะครับคือถ้าเกิดมันเป็นรอบวนง่ายๆเซอร์มันจะกระโดดไปมาได้ใช่ไหมล่ะเราไม้แตกแต่ถ้าเกิดมันเป็นรอบไม้รอบ safe อ่ะคือมันบังคับให้เราต้องกระทืบไม้เนาะโอเคครับเป็นไงครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ